โอ๊ยตามไม่เลยใช่ไหมออกไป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 
เค้กหยุดก่อนเค้ก พี่เอง
พี่ต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเค้กดูให้ค่ะเดี๋ยวเค้กดูให้
จะโดนดิเค้ก
ไม่ได้โดนเค้กดูให้ก่อน
เค้ก
ไม่น่าเป็นอะไรมากค่ะ ประตูก็มีทำไมไม่เข้าดีๆล่ะคะ
ก็เห็นไฟเปิดอยู่ก็คิดว่าเค้กอยู่ตรงนั้นน่ะใครจะคิดว่าโอ้โห
เดาเก่งแล้วเป็นไงเจ็บไหมล่ะ
ก็นิดหน่อย แล้ววันนี้ทำไม เค้กไม่รับสายพี่เลยอะ
เค้กยุ่งๆนะคะ
นักข่าวใช่ไหม
ลุงก็ น่าจะหนักพอกันอะ
พี่ใหญ่ชินแล้ว แต่เค้กก็ไม่เคยเจอ
เค้กเคยเจอแล้วไงกับลุงวันนั้นน่ะทำไม่ได้หรอ
พอพี่อีกแล้วอะ
เอา ที่ประคบเย็นมาประคบหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวก็หาย
ประคบหน่อยดีกว่าคือมันบวมอ่ะเดี๋ยวเค้กไปเอาให้
เค้ก
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเค้กทำให้ดีกว่าค่ะ
อ๋อ
โดนไหมคะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ก็ ตรงนั้นแหละค่ะลงประคบเลย ลงทำเองเลย ตรงนั้นค่ะ
โอเคครับ พรุ่งนี้จะมีแถลงข่าวนะ พี่จะพูดความจริง พี่จะไม่โกหก พี่ว่าโกหกไปถ้าคนรู้เข้า เค้กจะโดนกล่าวหาจะโดนด่ามากขึ้น พี่จะไม่โกหกนะ
ลุงแน่ใจเหรอคะ
แน่ใจสิ พอหลังจากแถลงข่าวไปแล้ว ชีวิตเค้กนี่ต้อง ไม่สงบสุขไปอีก <laughs> แบบพักใหญ่ๆเลยอะ แต่ก็มีข้อดีนะ พี่สามารถมาหาเค้กได้โดยที่ไม่ต้องหลบซ่อน แล้วก็จะได้ไม่ต้องโดนตีหัวด้วย
ขอบคุณนะคะ
แล้วพอแถลงข่าวเสร็จแล้วเรื่องมันซาลงเงียบลงแล้วทุกอย่างเข้าที่ เรามาคุยเรื่องของเรากันนะ
ทุกอย่างเข้าที่
คือพี่มีสัญญากับหลายสินค้ากับช่องด้วย ก็ต้องค่อยๆเคลียร์ไปทีละเรื่องละเรื่อง พี่อยากให้กระทบกับทุกๆคนเนี่ยให้มันน้อยที่สุดแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่ยังยืนยัน ว่าพี่จะรับผิดชอบเค้ก
รับผิดชอบ
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ